หญิง หกสิบแปด ปีมาตรวจร่างกายประจำปีพบว่าแคลเซียมมัน สิบเอ็ดจุดห้า เนาะสูงขึ้นมานิดนึง แล้ว follow up lab test ปรากฏว่าพบว่ามีพาราไทรอยด์ฮอร์โมนในเลือดสูงเนาะมี mild เอ แอล พี ขึ้นนิดนึง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ urine ยี่สิบสี่ชั่วโมง urine แคลเซียมเพิ่มขึ้น ถามว่าอาการอื่นๆ เช่นมีเหนื่อยท้องผูกปวดกระดูกนะเหนื่อยท้องผูกปวดกระดูกนั้นเลยกินวิตามินดีไป แล้วก็ underlying เนี่ย มีโรคประจำตัวคือเป็นเบาหวานตอนอายุ ยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็เป็น hypertension มา สิบห้า ปี แล้วเป็นนิ่วในไตด้วย ถามว่าสาเหตุของการเกิดโรคนี้ก็คืออะไร ถามว่าถามถามชื่อโรคแหละว่าเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย อืม เพราะนั้นอาการที่พบเนี่ย แคลเซียมสูงเห็นไหมพาราไทรอยด์พาราไทรอยด์ฮอร์โมนสูงแสดงว่าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนมีหน้าที่กระตุ้นการสร้างแคลเซียมในเลือดมากขึ้น ดังนั้นคนนี้ก็จะมาในเรื่องของ hypercalcemia เนาะ อาการที่พบนี่ที่อยากที่เห็นเหนื่อยท้องผูกปวดกระดูกตรงนี้มาเรื่องของเอ่อมันจะมีหลักการจำคือ bone stone bone groan เนาะก็คือปวดกระดูก stone คือเป็นนิ่วเห็นไหมเป็นนิ่วในไต bone ก็คือเอ่อมีความจำที่ผิดปกติไป แล้วก็ groan ก็คือมี จี ไอ ท้องผูก นี่เห็นไหมถามว่าข้อนี้ตอบอะไร ก็คือตอบจากข้อแรกถามว่า familial hypocalciuric hyper ไหม hypercalcemia ใช่ข้อนี้เปล่า ถ้าเป็นข้อนี้อาจจะมีเรื่องของคนต้องให้ในเรื่องประวัติของครอบครัวเนี่ยมีเรื่องของ hypercalcemia มาก่อน ถ้าเป็น thyrotoxicosis เนี่ยน่าจะมีหายใจเต้นเร็วเหงื่อแตกเนาะอะไรพวกนี้อาการของ hyperthyroid มานะอันนี้ไม่มีวิตามินดี tox intoxication น่าจะมีเรื่องของให้ค่าวิตามินดีที่ผิดปกติมา แต่ข้อนี้ไม่มีน่าจะเป็นตอบของ solitary parathyroid adenoma เอง